สวัสดีครับ เจอกันครับกับประชิดโชคการช่างสกลนครครับผม กะ มื้อนี้กะทีมงานก็ได้มาติดตั้งงาน แต่งครบเซตครับ เกี่ยวดันคอสปริงสายเป็นคู่ตู้เบาทดสเตอร์ ตะแกรงซิ่งครับ รถคันนี้ DC-70 เป็นของคุณพี่ธง บ้านหนองหอยน้อย ตำบลนาคูอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมครับผม แต่งรถไว้ลุยหน้าปีครับ เจียวกะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเหลือฝาตู้เหลือเจียแต่งนิดนึงครับข้อสปริงกะ เสร็จแล้วติดตั้งเสร็จ เหลือเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆครับ กะสิแล้วแล้ว อ่า พี่ธงกะ เพิ่นกะได้ รับคำแนะนำจาก <coughs> คุณพ่อกำนันบ้านหนองยาป่องครับ พ่อกำนันเพิ่นก็แต่งรถไปสองคันเพิ่นก็โอเคเพิ่นก็เกี่ยวดีเพิ่นก็แนะนำลูกค้าให้เขาขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อกำนัน ครับผู้ใดสนใจ แต่งรถเกี่ยวชุดนี้เป็นชุดเกี่ยวของชุดประหยัดครับ ชุดประหยัดอยู่ที่ สามหมื่น กว่าบาทครับ ก็สามารถเฮ็ดเงินให้เฮาได้แล้ว ผู้ใดสนใจก็สอบถามกันมาครับเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง เบอร์เจรพิชิตโชคการทางสกลนครนะครับผม ยินดีบริการครับผม อยากได้ตะแกรงซิ่งก็โทรกันเข้ามาครับ มีบริการจัดส่ง สินค้า อะไร ทางอูผลิตขึ้นเองครับ รับประกันครับผม ครับก็ ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ